สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาเก็บฟ้าทลายโจรเอาไปให้นกที่บ้านของผมเนี่ยได้กินกันนะครับ ช่วงนี้นะครับที่ต้องเอาฟ้าทลายโจรมาให้น้องนกกินเนี่ยเป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฟ้าทลายโจรเนี่ยก็ ฝักเนี่ยเริ่มจะแก่แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าฝักแก่เนี่ยเมล็ดก็จะร่วงลงไปแล้วนะครับ ถ้าเมล็ดร่วงลงไป น้องนกก็จะไม่มีอะไรกินกันนะครับ สิ่งที่น้องนกเนี่ยเขาชอบกินมากที่สุดนะครับ คือเมล็ดในฝักของฟ้าทลายโจรนะครับ ก็จะเป็นเมล็ดเล็กๆแป๊บนึงครับ นี่ครับ บีบออกมาให้ทุกคนดู ก็จะเป็นเม็ดเล็ก ๆ แบบนี้เลยนะครับ นี่ น้องเขาเนี่ยจะชอบกินพวกนี้กันนะครับ ประโยชน์ของฟ้าทลายโจรนะก็คือ ฟ้าทลายโจรเนี่ยสามารถที่จะป้องกันหวัดนะครับ แล้วก็โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับ และยังป้องกันโรคท้องเสียได้ด้วยนะครับ ถ้าน้องนกกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้น้องนกเนี่ยเขาแข็งแรงแล้วก็เจริญอาหารด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเก็บฟ้าทลายโจรแปลงด้านหลังโรงเรือนกันเลยนะครับ อู้ ได้มาอันใหญ่เลย ตอนนี้นะครับเราเนี่ยก็ได้เยอะเลยนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยผมจะเอาไปให้น้องเขาเนี่ยกินวันอื่นนะครับ แล้วก็ให้ เขาเนี่ยแพร่พันธุ์ต่อไปด้วยนะครับ โอเค เอาไปให้น้องนกกินกันเลยนะครับ วันนี้เนี่ยมีฟ้าทลายโจรมาฝากเด็กๆนะ แต่ตอนนี้มีฝักเยอะด้วย คาดว่าเด็กๆได้ชอบกันนะ อุ้ย อดใจเราไม่ไหวเหรอ <laughs> สงสัยใส่วิธีการ น่ารัก เมื่อเช้านะครับผมก็เพิ่งจะให้มะเขือไปนะแล้วตอนบ่ายนี้จะมาให้ฟ้าทลายโจรอีกแล้วนะครับ เด็กๆเอาดอกไม้ไหม <laughs> มีแต่สีสันนะครับที่มากินวันเดียวตัวอื่นนี่กลัวไปหมดแล้วอะ สงสัยจะเยอะเกินไปจนน้องเขากลัวแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาวางไว้เป็นจุดๆให้น้องเขากันนะ เอาหนีไว้ตรงนี้กิ่งหนึ่งแล้วอุ้ย มีน้องนกหงส์หยกตัวนึงสนใจนะครับ มากินไหมเดี๋ยวพี่หลบทางให้อ่ะพี่หลบให้ แล้วก็ทำให้ต้น กะเพรา ออกดอกเป็นฟ้าทลายโจร ออกกิ่งหรือเปล่าใช่ นี่สวยขึ้นแล้ว เอาซะ น่าพอแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปฝากเด็กๆในกรงกันดีกว่าแล้ว เด็กๆมากินกันแล้วจะได้แข็งแรงนะ น้องจิตลินเนี่ยเขาเป็นนกพิการประจำบ้านของผมนะครับ ปากของน้องจิตลินเนี่ยเขาจะเบี้ยวนะครับแล้วก็ยาวขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ส่วนเท้าของเขาเนี่ยก็จะ กางไม่ได้นะครับ แล้วก็ขาเป๋อีกต่างหากครับ จิตลินเอาไปกินนะ เดี๋ยวพี่ไปที่อื่นก่อนนะ จิตลินอย่าทำตกสิ อ่ะพี่ไอ้รอบสุดท้ายนะ ไปละบ๊ายบาย น้องนกพากันทยอยมากินแล้วนะครับ ก็จะมีตอนนี้ก็จะมีแค่กรีนชีคกับเลิฟเบิร์ดนะที่มากินนะครับ ส่วนหงส์หยกนี่ไม่ค่อยมากันเลยนะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้ด้วยนะครับนี่เอ้ยเดี๋ยวเอาแตงกวาออกก่อน ผักที่ผมเนี่ยเอาให้น้องนกนะมาจากสวนของผมทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นผมเนี่ยจะไม่กังวลเรื่องสารพิษอะไรเลยนะครับ ตอนนี้นะเราเนี่ยก็เอาฟ้าทลายโจรเนี่ยไปวางไว้ตามจุดต่างๆของโรงเรือนแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยก็รอให้น้องเขาเนี่ยมากินกันนะแล้วเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าน้องเขาเนี่ยชอบจุดไหนกันบ้างนะครับเผื่อครั้งหน้าเนี่ยเราเนี่ยจะได้ให้ถูกที่แล้ว เดี๋ยวเรารอนะครับ ที่เขาชอบมากที่สุดก็คือตรงต้นกะเพราแห้งเนี่ยแหละครับทุกคนครับ สงสัยผมน่าจะปักไว้สวยเกินนะจนดึงดูดสายตาของน้องนกนะครับ ทุกคนครับดูฟอร์พัสสามตัวนี้สิครับน่ารักมากเลยครับเดี๋ยวจะให้กันครับ กินก็ อุ้ยนี่มันใบมิ้นใบมิ้นสวัสดีไม่เจอนานเลยนะอ่ะเอาไปกินเถอะ พี่ให้ อุ้ยใบมิ้นกินแล้วใบมิ้นกินแล้วเย่ อ่ะกินแล้ว ช่วยถ่ายคลิปหน่อย ทุกคนครับ มีน้องนกหงส์หยกเดียวกินกะเพราจะฟ้าทลายโจรจากมือของผมแล้วนะนี่น่ารักสุดๆไปเลยครับแถมน้องเขาเดี๋ยวสีสวยมากด้วยนะครับ ไปไหนอย่าเพิ่งกลัวกล้องกันมากินฟ้าทลายโจรก่อน น่ารักอะทุกคนอะอุ้ยแล้วมีแฟนเขาหลบอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ ปันโต กินฟ้าทลายโจรของพี่หน่อยพี่กินไม่หมดอะ ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจกินเลยกินเลย กินเลยกินเลยปันโต <laughs> มีแต่นกเกลียดผม นะแต่สีสันนี่แน่นอนครับรักผม เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ได้รักแล้วครับจะแง้มมือ แล้วเบิร์ดสีสวยๆพากันลงมากินตรงนี้แล้วนะครับ อ้าวหายไปไหนหมด อย่าตีกันอย่าตีกัน อ่ะเดี๋ยวเราเอามาให้อินซิฟกับโตโต้กันดีกว่านะครับอินซิฟมาลองกินดูไหม อ่ะโตโต้ได้ หนีกันหมดเลย ต่อไปแล้วก็คือผักไทยกับหอมรวนนะครับ ผักไทยกับหอมรวนกินเยอะๆเลยนะ จะได้สุขภาพแข็งแรง ออกลูกให้พี่เยอะๆนะ แก๊กแก๊ก แก๊กแก๊กกินแล้วนะครับแก๊กแก๊กกินแล้ว แบบนั้นแหละแก๊กแก๊ก น่ารักสุดๆแล้วคู่นี้ นกที่บ้านของผมเนี่ยชอบกินฟ้าทลายโจรมากเลยนะ แต่ผมเนี่ยจะไม่ให้เกินติดต่อกันถึง3 วันนะ เพราะกลัวจะมีผลข้างเคียงนะครับ อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพของนกนะครับ แกแกอยากออกแกแกอยากออกแกแกอยากออก เขียวจ๋า เขียวจ๋า มาเร็วๆเขียวแก้ว แก้วช่วงนี้อยู่แต่ในรังนะอ่ะ เดี๋ยวเอาไปเลยเอ้ยเดี๋ยว ปกติเวลาผมเนี่ยจะให้กะเพราหรือฟ้าทลายโจรนะผมเนี่ยก็จะเอาเสียบไว้ตรงนี้ครับ เป็นไงบ้างเขียว แล้วก็เอาวางไว้ตรงนี้อีกสักหนึ่งอันแล้วกันนะครับ แก้วออกมากินแล้ว มาเร็วฟ้าทลายโจรที่หนูชอบไง แก้วมากินแล้ว <laughs> น่ารักเหมือนเดิมนะลูกสาวพ่อนี่ <laughs> เขียวกินมากสิ ตอนนี้นะผมเนี่ยก็ให้ฟ้าทลายโจรทั้งบ้านแล้วนะครับ อุ้ย มีนกกรีนชีคอีก2 ตัวออกมาจากในรังนะครับเป็นไงบ้างช่วงนี้หนูไข่เหรอหนูได้ไม่ออกมาเลยอ่ะ ฮะ ยังดุเหมือนเดิม หนูกินให้มันประหยัดประหยัดหน่อยอย่ากัดทิ้งกัดขว้าง คนอื่นเขาบรรจงกินอย่างอร่อยอร่อยดูหนูดิกัดทิ้งกัดทิ้งอ่ะ เป็นไดโนเสาร์หรือไง อ้าวตีกันอีก ช่วงนี้เขาไข่อยู่นะก็เลยอาจจะดุกว่าปกตินิดนึง เอ๊ะแต่ปกติก็ดุอย่างนี้นะ เอ๊ะไหนดูสิ โอเคดุขึ้นมาหน่อยนึงครับโอเคนะหนูเดี๋ยวพี่จะเหน็บไว้ตรงนี้นะจะหิวเมื่อไหร่ก็กินได้อ่ะเอาไป เป็นไงบ้างครับทุกคนครับสำหรับการให้ฟ้าทลายโจรที่บ้านของผมนะครับฟ้าทลายโจรเนี่ยถือว่าเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งเลยนะที่มีประโยชน์หลายอย่างนะครับทุกคนเนี่ยก็ควรที่จะมีติดบ้านให้น้องนกกินบ้างนะครับแต่ก็ไม่ควรให้น้องเขาเนี่ยกินเยอะเกินไปนะเพราะอาจจะมีผลต่อสุขภาพได้นะครับขนาดคนเนี่ยยังกินได้ไม่เกิน7 วันเลยครับ เป็นน้องนกตัวเล็กๆแค่นี้ก็อาจจะมีผลข้างเคียงนะครับก็เลยให้แค่3 วันก็พอนะครับโอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอ้ยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย